<coughs> มาแล้วครับ มากับสายฝนกันเลยทีเดียว มาดู skill คนขับนะครับ เขาจะกลับรถตรงนี้นะครับ มาดูกันว่าเขาจะกลับกันยังไงครับ มีฟรีเล็กน้อย โยกหน่อยโยกหน่อย อ๋อ <laughs> ดำน้ำทิ้งก่อนนะครับ เพราะว่า กลับรถแล้วจะถอยขึ้นตาชั่งนะครับ ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย อ๋อโยกโยก โยกโยกแคบปันใดก็ไปได้ครับ ว่าแต่แม่ไปได้ลูกแล่น้ำกลนน้องลองลองละครับ โยกโยกโยก บัดนี้เพิ่นสิถอยเข้าตะซังนะครับบัดนี้ มาเบิ่ง step กันครับ สเต็ปการถอยนะครับ ก็ถือว่าไม่ยากไม่ง่ายครับ มาเบิ่งครับว่าจะเพิ่นจะโยกจักรอบนะครับ มันแน่รอบนี้บ่ได้ครับ เดินหน้าหน่อยนึง การถอยนี่ต้องใส่ทักษะนะครับ บวกกับฝีมือจักหน่อยนะครับ เพราะว่าแม่กับลูกมันบ่ไปนำกัน เรียบร้อยครับ โยกหนึ่งทีเข่าเลยนะครับ ความจริงข้างหลังมันก็กว้างนะครับ แต่ว่าเบิ่งสภาพครับตอนเนี้ย เละตุ้มเป๊ะครับ ก็เลยต้องเฮ็ดจังซี่นะครับหน้าฝน แต่หน้าแล้งก็วนได้สบายครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ